สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel คลิปนี้นะ ผมจะพาทุกคนมาฟังบ่าวลาวนะครับ บ่าวลาวเนี่ยได้ออกมาอธิบายนะครับ ได้ออกมาชี้แจงหลังจากที่เกิดดราม่านะครับทุกคน ที่เขาได้มาตอบคำถามนะ หลังมีคนลาวเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยมาบอกว่าอย่าเอาลาวเนี่ยไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยได้มาอธิบายนะครับ ก็บอกว่าที่เปรียบเทียบเพื่อกระตุ้นรัฐบาลนะ ได้พัฒนา คนไทยเนี่ยกล้าคิดกล้าแสดงออก กล้าพูดความจริง ประเทศไทยมีเรื่องเยอะแยะ ยังกล้าออกข่าว ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เกิดการเปรียบเทียบกันเนาะ ระหว่างไทยกับลาวนะครับ ว่าความเจริญเนี่ยมันแตกต่างกัน ก็ประมาณนี้ โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าบ่าวลาวคนนี้เนี่ยเขาได้ออกมาพูดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
คนลาวบางกลุ่มนะครับบ่พอใจนะครับ เพราะว่าเอาไปเปรียบเทียบกันบ่ได้นะครับ เพิ่นบอกนะครับ เพราะว่าระหว่างไทยกับลาวนี่ครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเอาลาวไปเปรียบเทียบกับเวียดนามบ่ หรือว่าสิเอาลาวไปเปรียบเทียบกับไทยนี่ เปรียบเทียบบ่ได้ เพิ่นบอกว่าหนึ่งว่าเพราะว่าไทยเนี่ยประชากรนี่ 70 ล้านนะครับ แต่ว่าเวียดนามนี่ก็ประชากรก็ 100 ล้าน
100
ฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันบ่ได้ แต่หนึ่งอยากบอกว่าพี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับแอดมินหนึ่งแล้วเนี่ย มันอยู่ที่การว่าประเทศใดที่อยากจะพัฒนา ประเทศใดที่อยากจะเฮ็ดสร้างเพื่อประชาชนที่แท้จริงนะครับพี่น้อง มันบ่เกี่ยวกับว่าคนหลายคนน้อย คนน้อยคนหลาย ให้หมู่เจ้าบางคนนี่ ผมว่าบางคนเขาก็ศึกษาอยู่เด้ แต่ว่าเขาอาจจะบ่ได้เห็นโลกกว้างนะครับ เขาก็เลยบ่ได้คิดในมุมมองแบบแอดมินหนึ่งนะครับพี่น้อง หนึ่งให้เบิ่งประเทศฟินแลนด์นะครับ ประชากรเพียงแต่เท่าไหร่นะครับ บ่กี่ล้านนะครับ แม่นบ่พี่น้องนะครับ บ่กี่แสน บ่กี่ล้านคนนะครับ น้อยกว่าฮอดประเทศลาวนะครับพี่น้อง เป็นหยังประเทศเขาคือพัฒนาได้ เขาเก็บเงินจากภาษีจากประชาชนบ่ เขาบาง ตามที่แอดมินเบิ่งคลิปเนี่ยครับผม ตามข้อมูลนี่ บางคนนี่ รัฐบาลยังให้เงินต่อเดือนนะครับพี่น้อง ประเทศฟินแลนด์นั่น คิดเอานะครับพี่น้อง ฉะนั้นเนี่ย สิบอกว่าประเทศเจ้าของคนน้อยคนหลาย อย่าเอาความคิดตรงนั้นมาใส่ครับพี่น้อง
ถูกแล้ว ถูก
ผู้ใดเว้าหยังก็ฟังแน่ครับผม เก็บไปพัฒนาแน่นะครับ อย่าไปเฮ็ดคือแบบ เขาเอิ้นว่าอิหยังครับพี่น้อง คันเฮาเปรียบเทียบให้เบิ่งก็ว่าเฮานี่เปรียบเทียบกับประชากรหลายคนหลายนะครับ ก็เว้าแต่นั้นแล้วมื้อใดมันจะพัฒนาครับผม คือบ่มองเบิ่งเจ้าของ คือบ่มองเบิ่ง เพิ่นว่าอิหยังพี่น้อง บ่มองกลับเบิ่งนะครับผม ว่าอยู่ที่คนจะพัฒนานะครับพี่น้องนะครับ ว่าคุณอยากพัฒนาอัน ประเทศไปแนวใดจั่งซี้นะ แม่นบ่นะครับ พัฒนาประเทศให้มันดีขึ้น พัฒนาประเทศให้มันแบบหนทางนี่ ห้วย บางคน คนลาวบางคนก็ยังบอกเลย เอาทองราดถนนหนทางทั่วประเทศยังได้ เขาว่า ทองหลายมหาศาลนะ อันนี้ก็มีส่วนนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ส่วนแอดมินหนึ่งนี่ เขาก็ฮ้ายนะพี่น้อง เขาฮ้ายบ่ให้เปรียบเทียบ เพิ่นว่า โอ้ เปรียบเทียบไปหยัง
โอ้
ประเทศเขาก็พัฒนา ประเทศเฮานี่พัฒนาได้บางเทื่อเพิ่นว่า ประเทศเขาเนี่ยกำลังพัฒนา สำหรับข้อย ข้อยมองว่าประเทศไทยกำลังพัฒนานะครับ ข้อยบ่ได้มองว่าประเทศไทยพัฒนานะครับผม นะครับ เพราะหยัง ไปแต่ละสถานที่เนี่ยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดถนนหนทางใหม่ตลอดนะครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดถนนหนทางนี่ยิ่งกว่าไส้ อิหยัง กว่าไส้เดือนนะครับ โค้งหน้าโค้งหลัง เห็นบ่พี่น้องนะครับ ให้มันมีถนนหนทางที่หลายขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไม่หยุดยั้งกับการสร้างและก่อสร้างในประเทศไทยนะครับ ถนนหนทางเพิ่นก็มีกำหนดเด้พี่น้อง เจ้าเบิ่งโลด เจ้านั่งรถ เจ้าสิเห็นว่าเขาเจ้ารื้อถนนเฮ็ดใหม่อยู่ตลอดนะครับ ถนนหนทางประเทศไทยมีกำหนดนะ มีกำหนดที่แบบว่าเฮ็ดไปฮอดแบบกำหนดมันก็ต้องรื้อถิ่มสิได้ ปูนจั่งซี้ 40 ปี 30 ปีก็ว่ากันไปนะพี่น้องนะครับ รื้อถิ่มเฮ็ดใหม่นะครับ เอ้า ส่วนแอดมินหนึ่งเองก็บ่มีหยังสิเว้านะครับพี่น้องนะครับ ก็เอาที่ว่าพี่น้องสบายใจหั้นล่ะ เอาที่ว่าพี่น้องสบายใจว่าแอดมินหนึ่งเว้านี่มันจั่งใด มันถูกมันผิดจั่งใดก็ไปพิจารณาเอานะครับ ส่วนตัวหนึ่งเองหนึ่งมองว่า คันบ่ให้เปรียบเทียบว่าคนน้อยคนหลายนี่ หนึ่งมองว่ามันบ่เกี่ยวเลยครับ คนหลายคนน้อยนี่ ผู้ใดสิว่า
แม่นแอด มันบ่เกี่ยว มันบ่เกี่ยวครับ มันบ่เกี่ยวกับคน
สิว่าจั่งใดก็ว่าโลดนะครับ นะครับ คนหลายคนน้อยนี่มันบ่เกี่ยวนะครับผม คนหลายแต่ถ้าคันบ่พัฒนามันก็บ่ไปฮอดไสครับพี่น้องนะครับ คนน้อยแต่คุณพัฒนามันก็ไปได้ครับพี่น้องนะครับ ให้เบิ่งเอานะครับผม ให้เบิ่ง จะว่าเนี่ยเบิ่ง จะเบิ่งครัวเรือนนี่มีลูกเป็น 10 คน แต่ข้อยเอาเปรียบเทียบสั้นๆให้หมู่เจ้าฟังเด้อ มีครอบครัวหนึ่งเนาะ มีลูกทั้งเบิด 10 คนนะครับผม แต่เบิ่งเฮือนลาวนี่ยังเฮือนสมัยโบราณคือเก่า ยังบ่ได้พัฒนาคือหมู่นะครับ แต่เบิ่งอีกครอบครัวหนึ่งมีลูกเพียงแต่สองคนหรือสามคนนะครับ ลาวพัฒนาไปตามยุคพี่น้อง หมู่ได้รถใหญ่ ลาวได้รถใหญ่ หมู่ได้เฮือนวิลล่า ลาวได้เฮือนวิลล่า ลูกลาวมาหาเงินอยู่ไทย ลูกผู้นั้นก็หาเงินอยู่ไทยกัน 10 คนนี่ เป็นหยังคือบ่ได้คือผู้นี้ มาหาเงินอยู่ไทย เอาผัวไทย บ่ส่งเงินให้พ่อแม่ ไปนำผู้บ่าวเลยจ้อย เป็นผู้หญิงก็ไปนำผู้บ่าวเลยจ้อย จั่งซี้นะพี่น้อง มันอยู่ที่ว่าครอบครัวใดที่จะพัฒนานี่แหละ บ่แตกต่างหยังกับประเทศ ประเทศใดที่อยากพัฒนานะครับพี่น้อง อันนี้เว้าตรงๆ เลยครับผม ครอบครัวเนี่ยมันบ่ได้เกี่ยวกับคนน้อยคนหลายแม่นบ่ คนน้อยเขาพัฒนาตามที่เขาอยากได้นะครับ ตามที่ว่าเขาอยากเห็นแบบเขาอยากได้นะพี่น้องเข้าใจบ่ ประเทศเฮานี่อยากได้แหมคือประเทศอื่น อยากให้งามคือประเทศอื่น ถนนหนทางอยากให้งามคือประเทศไทย อยากให้งามคือประเทศเวียด อยากให้งามคือประเทศจีน ก็เฮ็ดได้พี่น้องนะครับ มันอยู่ที่ผู้อยากเฮ็ดเด้นะครับ คือหนึ่งบอกมันอยู่ที่ผู้อยากเฮ็ดนะครับ คือคนเฮานี่แหละพี่น้อง เอ้า เห็นหมู่อยากงาม เฮาอยากงามคือหมู่ เฮาก็เก็บเงิน ถูกบ่ เฮาก็พัฒนาตัวเอง เฮาก็งาม เฮาก็หล่อ แม่นบ่ล่ะ นะ มันก็เป็นจั่งซั้นตั๊วพี่น้องนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่แหละครับคือสิ่งที่บ่าวลาวคนนี้เนาะได้ออกมาอธิบายนะครับว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยก็จริง ก็น่าเปรียบเทียบอยู่หรอกนะครับ เพราะว่าเราก็รู้เห็นไหมครับ ถนนที่ สปป.ลาว เป็นแบบบ่าวลาวคนหนึ่ง เขาได้ทำคลิปนะ เขาได้ทำคลิปทุกคน เขาได้ทำคลิปมาทำงานที่เมืองไทยเนี่ย 10 ปีแล้วทุกคน แล้วเขาได้อัดคลิปตั้งแต่ทางเข้าถึงบ้านเขาเลยนะ 10 ปีครับทุกคน ถนนก็ยังเป็นเหมือนเดิม เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย หมู่บ้านเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ 10 ปีนะครับทุกคน ถนนยังเป็นเหมือนเดิม ทุกคนลองคิดดูสิ มันน่าจะพัฒนาตั้งแต่ 3 4 5 ปีแล้วใช่ไหม ก็มันน่าให้คนลาวเขาเปรียบเทียบอยู่หรอกนะ ก็สมแล้วที่เขาเปรียบเทียบแบบเนี้ย เพราะเขาอยากให้ฝั่งผู้นำเนี่ยรู้ว่าเนี่ยประเทศอื่นน่ะเข้าไปถึงไหนกันแล้ว แต่ประเทศของตัวเองยังจมปักอยู่กับ 50-60 ปีของไทยเหมือนเดิมเลย เหมือนไทยอยู่ตอนนั้นเลยอะ เหมือนไทยตอน 50-60 ปีเลยอะ โอ้โห นี่มัน 10 ปีถนนยังเป็นเหมือนเดิม ทุกคนลองคิดดูสิ โอ้ งงมากๆ นะครับ นี่แหละ จะไม่ให้เขาเปรียบเทียบได้ไงอะ เขาก็ต้องเปรียบเทียบสิ เพราะเขามาเห็นอะไรใหม่ๆ ที่ประเทศไทย เขาเห็นอะไรใหม่ๆ ที่ประเทศไทย เขาก็อยากจะชม อยากจะเปรียบเทียบ ทำไมไม่เหมือนบ้านกูเลยวะ ทำไมบ้านกูมีแต่ขี้ตม มีแต่ขี้ตม ฝนตกก็เข้าบ่ได้ รถก็ติด มีแต่หลุม มีแต่บวก พอหันมาดูประเทศนี่ โอ้ ทางไปนาแหม ลาดยางอย่างดี คอนกรีตอย่างดี ไปมาสะดวก ถนนนี่สร้างเอาบ่เล่น ทุบถิ่มก็ยังมี ทุบแล้วสร้างใหม่ก็ยังมี ทุกคนดูสิ คนลาวนะครับ ที่เขาได้มาพูดถึงถนนที่ประเทศไทยนี่เยอะมากๆ จนเต็มช่อง YouTube ไปหมดเลยอะ ทุกวันนี้นะ คนลาวนะครับทุกคน ช่อง YouTube คนลาวเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย เยอะมากครับทุกคน เกิดขึ้นมาเยอะมาก แล้วแต่ละช่องนี่รีวิวประเทศไทยกันทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีช่องไหนที่ไม่รีวิวประเทศไทยนะครับทุกคน คนที่มาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ผมเห็นนะ ผมดู โอ้โห เนี่ย เขารีวิวประเทศไทยทั้งนั้นแหละ เขารีวิว เขาชื่นชมผู้นำไทย เขาชื่นชมคนไทย เขาชื่นชมน้ำใจคนไทย ไม่ต้องบอกให้แบบสมทบกันเลย ลำบาก เข้าหาคนไทย เห็นไหม ยูทูบเบอร์เรา คนมีตังค์ คนเขามีตังค์ไงนะครับ เห็นคนลำบาก ไม่ต้องผ่านทางการ ไม่ต้องผ่านอะไรเลย ติดต่อไปเองเลย แล้วก็ซื้อของที่โรงเรียน บริจาคอะไรให้เต็มไปหมดเลย นี่แหละครับทุกคน มันเปรียบเทียบแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว <laughs> นะ มันเปรียบเทียบตรงนี้ก็พอแล้ว ส่วนเรื่องของคนลาวที่ไม่ค่อยพอใจกับกลุ่มคนลาวที่มารีวิวประเทศไทย แล้วเกิดการเปรียบเทียบประเทศตัวเองเนี่ยกับประเทศอื่นเนี่ย ปล่อยไปดีกว่า เขาคงรับไม่ได้แหละ เขาก็คงคิดว่าประเทศเขาเนี่ยเจริญแล้ว ก็เจริญแล้วนะครับ เจริญเถอะโยม <laughs> เจริญเถอะโยมนะ ก็นี่แหละ ถึงว่าประเทศเนี่ยตามหลังไทยเยอะมาก 60-70 ปีอะ ไม่เป็นร้อยๆ ปีหรอกผมว่า <laughs> นะครับ นี่แหละครับทุกคน ยังจะเอาประชากรมาเปรียบเทียบกันอีกเนาะ คนนี้นะ โอเคครับทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างนะ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องราวของบ่าวคนนี้ บ่าวลาวคนนี้ได้มาพูดแล้วนะครับ หลังที่เจอดราม่าคนลาวด้วยกันนั่นแหละ น่าจะโดนโจมตี คนลาวโจมตีนะครับ เลยออกมาพูดนะ ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ช่อง YouTube ของนี่ครับ บ่าวหนึ่งตามกระแส ชื่อช่อง YouTube นะครับ บ่าวหนึ่งตามกระแสนะครับ แต่อันนี้เป็นช่อง TikTok ไม่รู้ว่า TikTok คนนี้เนี่ยไปเอามาจากในช่อง YouTube นะครับ ผมก็เลยบอกให้ไปติดตามที่ช่องของแกนะครับ บ่าวหนึ่งตามกระแสนะครับทุกคน โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ สำหรับบ่าวหนึ่งนะครับ ที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับ เผื่อคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาจะได้รับรู้ จะได้ฟังกันเนาะ ว่าตอนเนี้ยประเทศอื่นน่ะเขาไปถึงไหนกันแล้ว อย่าดักดานอยู่แต่แบบนั้น โอเคทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ
10 ล้านนะครับ แล้วก็เวียดนามนี่ก็ประชากรก็ 100 ล้านนะครับพี่น้อง ฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันบ่ได้นะครับ แต่หนึ่งอยากบอกว่าพี่น้องเอ๋ยนะครับ สำหรับแอดมินหนึ่งแล้วเนี่ย มันอยู่ที่การว่าประเทศใดที่อยากจะพัฒนา